แข็งแรงแกร่งทนแล้วก็พรีเมียมครับ อาร์ เอส Motorsport นะครับ อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแค ที่ร้านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly จากเยอรมันนะครับ แล้วก็ service เกี่ยวกับเรื่องรถสกูตเตอร์ การล้างชุดข้างนะครับ ก็คือพอเราเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ต้องสต็อกของเยอะขึ้น พอเราสต็อกของเยอะไม่มีที่เก็บครับ เพราะเราเป็นตึกแถวแค่สามคูหาเอง พื้นที่จำกัดมากๆครับ เราก็ต้องมองแล้วว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ ชั้นลอยเป็นเป็นตัวตอบโจทย์ แทนที่เราจะวางของบนบนพื้นอย่างเดียว กลายเป็นว่าพอเรามีชั้นลอยปุ๊บมันเหมือนเรามีพื้นที่ขึ้นมาคูณสอง เรารู้เลยค่อนข้างทนนะครับแล้วก็มีความหนาพอสมควร และตัวเหล็กหรือว่าตัวชิ้นงานเนี่ยรับน้ำหนักได้ดีมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าของที่ผมไว้ข้างบนน่ะส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมัน หรือว่าเป็นพวกแบบของหนักอ่าครับเราก็เลือกตัวที่แบบว่าสามารถรองรับน้ำหนักเราได้เยอะๆหนึ่งมันก็เพื่อความปลอดภัยด้วย แข็งแรงแกร่งทนแล้วก็พรีเมียมครับ